ในช่วงที่กรมชลประทานงดส่งน้ำเข้าคลองชลประทานนะคะพร้อมกับขอความร่วมมือพี่น้องชาวนางดทำนาปลัง มีตัวอย่างของพี่น้องชาวนาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ปรับตัวเพื่อที่จะยังชีพด้วยการหาอาชีพเสริม สร้างงานสร้างรายได้ในหมู่ชาวนาด้วยกันเองนะคะในช่วงที่ว่างเว้นจากการทำนาข้าว ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
ชาวนาในพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมกันลงแรงต่อเติมบ้านของนายเปรมกรุดเนียมที่ยังสร้างไม่เสร็จเพราะต้องออกไปทำไร่ไถนาในฤดูการผลิตที่ผ่านมาจึงถือโอกาสในช่วงพักนาตามคำร้องของกรมชลประทานสร้างงานสร้างรายได้ให้กับเพื่อนชาวนาด้วยกันผันตัวมาเป็นช่างก่อสร้างแม้รายได้จะไม่มากมายแต่ก็ช่วยเลี้ยงปากท้องได้ในช่วงนี้
ก็เพื่อนก็ทำนางั้นเลยเนี่ย นี่เขาไม่ได้ทำนา กลัวทำแล้วหว่านแล้ว พอข้าวจะออกน้ำไม่มีไง แล้วก็ต้องมาทำ อาชีพช่างกัน มันก็ประหยัดไปอีกแรงไงใช้10แรงเนี่ย มันก็ประหยัดเหลือ9แรง เราทำเองด้วย เพื่อนทำด้วยก็ประหยัดกันช่วยกันไป
งานช่างและเลี้ยงวัวที่เคยเป็นอาชีพเสริมในช่วงว่างเว้นจากการทำนาในวันนี้กลับกลายมาเป็นอาชีพหลักจนกว่ากรมชลประทานจะจ่ายน้ำให้ประชาชนได้ทำเกษตรกรรมอีกครั้งในเดือนเมษายน 2558 เช่นเดียวกับวินัยชาวนาที่มาช่วยเปรมต่อเติมบ้านโชคดีที่มีเพื่อนชวนมาทำงานและหลังจากเสร็จงานนี้คงไปรับจ้างเป็นช่างก่อสร้างอีกจนกว่าจะทำนาได้
ก็ผมคิดว่าหลังจากบ้านเสร็จถ้ามันไม่มีงานทำก็ต้องกลับไป ก็กแกกแกกไปตามบ้านนะครับมันจะต้องมีคนมาหาแต่งานผมไม่มีตอนนี้คนก็มาหาผมไม่ได้เนี่ยเขาจะให้ทำหลังคาบ้านรื้อออกแล้วก็ปลูกมุงใหม่ ต่อเติมเงี้ยฮะ
นี่จึงเป็นตัวอย่างในการปรับตัวของชาวนาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมในการใช้น้ำเพื่อการเกษตรหากชาวนาคนไหนที่ไม่ได้ทำนาปรังและยังขาดรายได้สามารถสมัครเข้าร่วมโครงการจ้างงานชาวนาเพื่อซ่อมคูคลองในฤดูแล้งโดยได้รับค่าจ้างวันละ300 บาทซึ่งเป็นไปตามมติของคณะรัฐมนตรีในการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการขอความร่วมมืองดปลูกข้าวนาปรังจำนวน 200,000 คนทั่วประเทศนอกจากนี้หากชาวนาคนใดอยากใช้ช่วงเวลาให้เป็นประโยชน์ยังสามารถเข้ารับการอบรมและสนับสนุนปัจจัยการผลิตเพื่อส่งเสริมอาชีพด้านประมงได้รับจำนวน 3,574 คนอบรมด้านการสนับสนุนปัจจัยการผลิตด้านปศุสัตว์ 13,389 คนฝึกอาชีพภาคการเกษตร 17,804 คนฝึกอาชีพนอกภาคเกษตร 1,385 คนและยังสนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชตระกูลถั่วแก่เกษตรกรในพื้นที่2ลุ่มน้ำอีกจำนวน 150,000 ไร่ทดแทนการปลูกข้าว